ป้ายหาเสียงนะครับก็เป็นอีกหนึ่งมุมมองที่เกี่ยวข้องกับความรักแล้วว่าแล้วก็การเมือง แต่ว่าก็น่าจะสร้างรอยยิ้มให้กับใครหลาย ๆ คนได้นะครับ กับผู้ชายคนหนึ่งที่ลุกขึ้นมาทำป้ายหาเสียงเพื่อที่จะขอแฟนตัวเองแต่งงาน ไปดูกันครับว่าเขาเป็นใครแล้วป้ายเนี่ยเป็นยังไงบ้างครับ ซื่อสัตย์รักจริง ไม่ทิ้งกันแน่นอน มุ่งมั่นปรับปรุงพัฒนา เพื่อมุ่งสู่ความเป็นสามีที่ดี อยากให้น้องโบ สุขภาพดี นี่คือตัวอย่าง สาม คำโปรยในป้ายหาเสียง Vote for Love จากพรรควุฒิรักโน พรรคที่ก่อตั้งโดยผู้บริหารหนุ่มวรวุฒิวาริการ ที่นำมาหาเสียงเพื่อขอคำยืนยัน Yes I do จากแฟนสาวคุณโบ ในวันขอแต่งงาน ยี่สิบแปด มกราคมที่ผ่านมา ทำกี่ป้ายนะตอนนั้น
ผมมีทั้งหมดห้าป้ายฮะ
ห้าป้ายอ้าวขอยกตัวอย่างสักอันหนึ่งป้ายไหนที่ชอบที่สุดแล้วเขียนว่าอะไรครับป้าย
ครับ คือป้ายที่ผมชอบอาจจะเป็นป้ายที่มัน ตอบโจทย์ไลฟ์สไตล์ของผมผมเป็นคนชอบปั่นจักรยานนะฮะผมก็แค่บอกว่าเออนโยบายของผมคืออยากให้น้องโบสุขภาพดีแล้วก็เป็นผมยืนอยู่กับจักรยานอะไรอย่างเงี้ยฮะอันนั้นชอบมันมากที่สุดฮะแต่ว่าอันที่ยังอยู่ในบ้านเขาแล้วแบบคนที่บ้านเขาชอบมากที่สุดก็เป็นอันที่ผมคุกเข่าลงแล้วแบบ แต่งงานกันนะครับอะไรอย่างเงี้ยครับอันนั้นเนี่ยคือคุณพ่อคุณแม่ของของทางแฟนผมเนี่ยชอบฮะแล้วก็ยังอยู่กลางบ้านทุกวันนี้นะฮะ
อืม
ครับ
มีมีตัวนโยบายอะไรไหมป้ายนั้นหรือว่าเป็นเขียนแค่แต่งงานกันนะครับ
ป้ายนั้นไม่มีนโยบายเลยเลยฮะแต่ว่าผมว่านโยบายผมว่าคนส่วนมากชอบไปคำว่าแบบง่ายๆครับเบอร์ว่ารักแถบอย่างเงี้ยฮะคือเขารู้สึกว่าแบบมันดูแบบบ้านๆมันดูจริงใจแล้วก็อาจจะเพราะผมเป็นคนที่แบบหน้าตาไม่ได้ดูโดดเด่นใช่ไหมฮะพอมันมีอย่างนั้นแล้วคนก็รู้สึกแบบเออให้คะแนนความความหน้าบ้านๆของผมอะไรเงี้ย
ความพยายาม
ครับความพยายามฮะ
คุณวุฒิยืนยันกับผมว่า เขาแค่อยากเป็นผู้สมัครเพื่อรับความรักจากแฟนเท่านั้น ไม่ได้ตั้งใจเปิดตัวเข้าสู่แวดวงการเมือง ที่เขาทำก็เพียงแค่อิงกระแสการเลือกตั้งที่กำลังคึกคัก สร้างเซอร์ไพรส์ให้กับแฟนสาว ด้วยการติดป้ายหาเสียงก่อนช่วงเวลาคุกเข่าขอแต่งงาน ซึ่งคุณวุฒิเล่าให้ผมฟังว่าเป็นช่วงเวลาที่เขาทั้งตื่นเต้น และประหม่าที่สุดในชีวิต
แต่ถึงวันนั้นไม่ได้เลยฮะคือทุกอย่างแบบดูเหมือนอ่อนเปลี้ยเพลียแรงมากๆครับก็ มือสั่น ปากสั่น คือตื่นเต้นกว่าวันนี้ที่มาสัมภาษณ์อีกฮะคือทำไม่ได้คือหยิบแหวนออกมาก็ทำไม่ได้แบบทุกอย่างดูแบบติดขัดตลอดเวลานะแต่ว่าก็ก็รวบรวมความกล้าฮะ
หลังจากภาพโปสเตอร์หาเสียง Vote for Love นี้ถูกแชร์ลงบน Facebook กระแสตอบรับกดแชร์กดไลค์ก็มีมากเกินคาด วุฒิบอกว่าสิ่งสำคัญสิ่งเดียวที่เขาต้องการ คืออยากให้คุณพ่อคุณแม่ของว่าที่เจ้าสาว เห็นในความจริงใจและความตั้งใจของเขา
บอกอย่างนี้คือความตั้งใจเนี่ยคือเริ่มต้นด้วยความสนุกนะฮะแต่ว่าลึกๆเนี่ยคืออยากจะทำให้ คุณพ่อคุณแม่ฝั่งแฟนเนี่ยเขารู้สึกดีนะฮะคือความรู้สึกดีมันไม่สามารถตีค่าได้ครับผมอยากให้เขาเห็นว่าเฮ้ยผมทุ่มเท นะฮะแล้วผมก็มีความรู้สึกว่ารักรักน้องรักรักลูกของเขาจริงๆรักหลานของอาม่าเขาจริงๆอะไรเงี้ยแล้วก็พยายามแสดงออกในมุมต่างๆไม่ว่าจะเป็น ดอทคอม e-commerce ไม่ว่าจะเป็นป้ายหาเสียงแบบบ้านๆของผมนะฮะไม่ว่าจะเป็นที่ร้านอาหารที่จัดเตรียมคนทำอะไรอย่างเงี้ยคือทั้งหลายทั้งปวงคือแค่อยากจะบอกเขาว่าเฮ้ยเนี่ยเรามีจิตใจแล้วก็มีความตั้งใจที่ดีเราอยากทำให้มันเกิดขึ้นแล้วก็เราอยากให้ผู้ผู้หลักผู้ใหญ่เนี่ยเขาเห็นว่าเฮ้ยมันเป็นอะไรที่เหมาะสมสมควรแล้วมันเป็นอะไรที่มันเป็นวันที่น่าจดจำฮะ
ผลสุดท้ายเจ้าสาวก็ say yes งานแต่งของคุณวุฒิและคุณโบ จะมีขึ้นในวันที่ ยี่สิบสาม กุมภาพันธ์นี้ ถ้าใครสนใจใช้วิธีการนี้ เชื่อว่าคุณวุฒิก็คงไม่หวง แต่ผลออกมาจะสำเร็จหรือไม่นั้น Nation Midnight ไม่การันตีนะครับ